สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ เปลี่ยนวงศ์นะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาพละศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอนในเรื่องของการผูกเงื่อนหรือการผูกเชือกนะคะ ในรายวิชาของวิชาลูกเสือสามัญค่ะ ซึ่งเป็นการผูกเงื่อนที่เป็นเงื่อนพื้นฐานนะคะ จะมีเงื่อนอะไรบ้างติดตามรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการผูกเงื่อนพิรอดนะคะ เริ่มจากนำหัวของทั้งสองข้างนะคะ มาทำแบบนี้นะคะ จากนั้นนำมาทำเป็นไขว้กันค่ะ ขวาทับซ้าย แล้วก็ม้วนลงนะคะ ให้อยู่ในลักษณะนี้เนาะ ครั้งแรกขวาทับซ้ายนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นซ้ายทับขวาค่ะ แล้วก็ม้วนลงนะคะ จากนั้นม้วนเข้ามาค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำเงื่อนพิรอดในแบบที่สองนะคะ เริ่มจากนำสายนะคะ มาวงกันไปในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนำอีกข้างหนึ่งนะคะ สอดเข้ามาข้างใต้ค่ะ จากนั้นอ้อมนะคะ แล้วนำสายนี้นะคะ เข้ามาในวงนี้นะ แล้วดึงค่ะ อ่า ก็จะได้เงื่อนพิรอดในแบบที่สองนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของการผูกเงื่อนพิรอดนะคะ ก็คือการผูกเงื่อนพิรอดเนี่ยจะใช้เชือกที่มีลักษณะเท่ากันนะคะ มีความเหนียวเท่ากันเนาะ ใช้ในการบรรจุหรือว่าผูกของสิ่งของต่างๆ วัตถุต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าในทางการแพทย์เนี่ยก็ใช้สำหรับการผูกผ้าพันแผลเนาะในการปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ หรือว่าเราจะสามารถใช้ในการผูกเชือกรองเท้า ผูกโบต่างๆได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเงื่อนขัดสมาธิหรือว่าเงื่อนขัดสมาธินะคะ วิธีการทำเนี่ยเราจะใช้ทั้งสองข้างเลย ก็คือนำข้างซ้ายนะคะนำมาทำในลักษณะนี้ค่ะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ จับไว้ ชูนิ้วชี้มาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะนำอีกข้างหนึ่งนะคะ สอดเข้าข้างใต้ค่ะ แล้วม้วนกับนิ้วชี้ไว้นะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นนำปลายข้างข้างซ้ายนะคะ ถ้าเราสอดไปที่ช่องนี้ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นเหมือนเงื่อนพิรอดเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเงื่อนขัดสมาธิให้สอดที่ช่องข้างบนค่ะ จากนั้นดึงค่ะ ก็จะสังเกตว่าเส้นจะยาวเท่ากันนะคะ แต่ว่าจะขัดออกมาเล็กน้อยค่ะ นี่คือเงื่อนขัดสมาธิค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของการผูกเงื่อนขัดสมาธิหรือขัดสมาธินะคะ ก็คือใช้ต่อเชือกที่มีลักษณะแตกต่างกัน หรือว่าลักษณะเหมือนกันก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเชือกที่แข็งแรงเนี่ยก็อย่างเช่นการผูกเถาวัลย์ แต่วิธีการต่อเนี่ยจะต้องมีขอหรือมีหัวที่อยู่ไว้แล้วนะคะ เช่นการผูกธงชาติ การผูกเส้นไหมหรือว่าการทอผ้าเป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเงื่อนบ่วงสายธนูนะคะ โดยเงื่อนบ่วงสายธนูเนี่ยจะใช้เพียงแค่ เส้นด้านเดียวนะคะ เริ่มจากนำมาทำให้เป็นวงค่ะ ในลักษณะนี้ค่ะ อ่า จากนั้นนำปลายเชือกนะคะ สอดเข้าที่ข้างใต้ค่ะ แล้ววนที่ตัวของมันเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ ในลักษณะนี้นะ แล้วจากนั้นก็นำเชือกสอดเข้ามาที่ช่องบนนะคะ สอดที่มาช่องช่องบนนะคะ จากนั้นดึงค่ะ ค่ะ เงื่อนบ่วงสายธนูเนี่ยก็จะค่อนข้างแน่นหนา นะคะ ไม่สามารถขยับได้ หากถ้าจะทำให้ช่วงบ่วงเนี่ยใหญ่นะคะ เราก็แค่เพิ่มสายให้มีในลักษณะที่ยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของการผูกเชือกบ่วงสายธนูนะคะ เชือกบ่วงสายธนูเนี่ยเป็นเชือกการผูกที่ไม่รูดหรือไม่เลื่อนนะคะ ใช้มักนิยมใช้กับการผูกล่ามสัตว์นะคะ ไว้กับหลักหรือว่าต้นไม้นะคะ หรือว่าจะใช้ในลักษณะการโรยตัวลงมานะคะ แทนเก้าอี้ หรือการใช้ผูกไว้กับหลักเรือนะคะ เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเงื่อนประมงนะคะ หรือว่าอีกชื่อเรียกนึงเนี่ยก็คือหัวล้านชนกันนั่นเองค่ะ โดยเราจะใช้ทั้งสองข้างเลยนะคะ มาทำให้ขนานกันในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเริ่มที่ข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้เนาะ จากนั้นม้วนเลย ในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมอ่า อีกข้างหนึ่งทำเช่นเดียวกันค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ม้วนเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ จากนั้นก็ดึงให้ชนกัน นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าหัวล้านชนกันเนาะ ถ้าจะดึงออกก็ดึง นี่ โอเคค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของการผูกเงื่อนประมงนะคะ เงื่อนประมงเป็นการต่อเชือกสองเส้นนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ เช่น เส้นด้าย เส้นเอ็น หรือว่าการผูกหรือการต่อเชือกสายไฟฟ้าค่ะ ค่ะ เมื่อเราใช้เชือกในการทำเงื่อนต่างๆเสร็จแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการเก็บเชือกนั่นเองค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้ม้วนเชือกอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นม้วนอีกหนึ่งทบค่ะ อ่า มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นำเส้นนี้เนาะ ม้วน นะคะ ค่อยๆม้วนนะ ถ้ามัน เอ่อ พันกันนะคะ เราก็ยืดซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาม้วนเนาะ อ่ะมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรานำปลายเชือกเนี่ยสอดเข้ารูเนาะ จากนั้นก็ดึงให้แน่นค่ะ อ่า และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจัดให้อยู่ในรูปแบบที่สวยงามค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ดิฉันขอนำเสนอในเรื่องของการผูกเงื่อนหรือการผูกเชือกในรายวิชาของลูกเสือสามัญขั้นพื้นฐานนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ